Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, you were the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with you.
นี่เห็นไหมตำ นี่เด็กน้อยเพียบ เด็กนักเรียนเลิกเรียนด้วย
ของเฮียเดี๋ยว
ได้เร็ว วันนี้ได้เร็ว
ออกรายการแล้ว
วันนี้ได้เร็ว
มาหาส้มตำในตำนาน ก็คือถ้าช้างเผือกอยู่ในป่าแต่ถ้า ส้มตำ <laughs> ของอร่อยต้องอยู่ข้าง ก็ถ้าช้างเผือกอยู่ไม่ได้อยู่ใน <laughs> เดี๋ยว นะครับช้างเผือกต้องอยู่ในป่านะครับอาหารรสชาติราชาต้องอยู่ข้างทางนะครับเราพามาที่ หน้าโรงเรียนบึงพญาปราบ มีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งเด็ดมาก อยากให้ แฟนคลับจอสว่างทีวี ลองมาชิม มาดูกันนะครับว่าร้านนี้เขาเด็ดยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับวันนี้ ครับผม วันนี้ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านว่าร้านป้าแต๋วสุดสวยนะครับ <laughs> จริงๆจริงๆชื่อป้าแต๋วแต่สุดสวยผมเติมให้ <laughs> นี่ครับร้านส้มตำร้านนี้รสชาติไม่ธรรมดาต้องมาลอง นะ นี่เห็นไหมตำ นี่เด็กน้อยเพียบ เด็กนักเรียนเลิกเรียนด้วย มาซื้ออะไรครับมาสัมภาษณ์หน่อยครับซื้ออะไรครับ
ซื้อส้มตำ
มาซื้ออะไรครับวันนี้
ซื้อส้มตำครับ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเรา
ปู
<laughs> สวัสดีครับป้าแต๋ว
สวัสดีค่ะ
โอเคนี่เป็นไงส้มตำร้านที่เรามารีวิววันนี้เป็นร้านรถเข็นอยู่ข้างทางนะฮะ รสชาติถือว่าสุดยอด ป้าแต๋วขายมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วจ้า
10 กว่าปี ขายหมดทุกวัน
หมดทุกวัน
ปกตินี่คนจะยืนต่อแถวยาวไปถึงนู่นละ วันตอนนี้ตอนบ่ายแล้ว ดูคนยังเยอะอยู่เลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนี่ตำอันนี้ตำอะไรครับป้าแต๋ว
ปูปลาร้าจ้า
ปูปลาร้า ปูปลาร้านะอันนี้ คือเสน่ห์ของร้านป้าแต๋วคือสั่งเผ็ดจะได้โคตรเผ็ด <laughs> ถ้าสั่งไม่เผ็ดก็จะได้เผ็ด สรุปคือต้องสั่งยังไงครับ
แล้วแต่จะสั่งเผ็ดเปรี้ยวหวานหรือว่าเผ็ดเผ็ดนรกหรือว่าเผ็ดธรรมดา
อ๋อ แนะนำว่าถ้ามาร้านนี้สั่งให้แกใส่เป็นเม็ดดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าสั่งไม่เผ็ดก็จะได้เผ็ดนะครับเป็น ไม่รู้เป็นสไตล์แกเจ๋ง <laughs> แล้วก็ร้านจะมีขนมจีนนะฮะ ขนมจีนนี่รู้สึกว่าจะหมดหม้อแล้ว ถ้าแกขายหม้อได้ขายหม้อได้แกขายไปแล้วพอดีขายไม่ได้
รักหม้อ
หมดทุกวันขนมจีนก็อร่อยนะครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดด้วยนะฮะอ๋อ
ตามจะเลิกกับผัวใช่เลิกแล้ว
<laughs> ตามจะเลิกกับผัวเลยใช่เลิกแล้วโสด
เลิกใช่เลิกแล้วโสด
มีหนุ่มมาจีบไหม ไม่มี
ไม่
<laughs> โอเค
มีเธอเด็กกำลังจะมาจีบเนี่ย
เนี่ยครับผมจะเป็นพ่อค้าส้มตำแล้ว คือร้านเนี่ยดังมากขนาดช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง11เนี่ย ไม่มา <laughs> ไม่เคยมาแต่จอสว่างทีวี <laughs> แล้วจะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> แล้วหมดทุกวันแล้วแกไม่ได้ทำอาชีพเดียวเดี๋ยวไปดูหน้าร้านแกนะครับไม่ได้ มีอาชีพเดียว แกขายส้มตำแล้วนี่ดูป้ายครับแกยังปล่อยเงินดอกด้วยแกยังปล่อยอ้าวเขาขอติดเหรอ
เขาขอติด
คิดว่าปล่อยเงินดอกอ๋อล้อเล่นครับล้อเล่น
ตามป่า35ตามธรรมดา30
ปกติ อ๋อตำป่า35ตำธรรมดา30แต่บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ยังได้เยอะอีกร้านนี้นะครับแล้วขนมจีนมีอะไรบ้างป้าแต๋ว
มีน้ำยาไก่
น้ำยาไก่
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
ปลากะทิ
ปลากะทิ
ป่านี่คือซาดิส
ซาดิสเลย ครับต้องมาลองดูร้านนี้
ไม่เผ็ดไม่เอาตังค์อ่ะ
อยู่ <laughs> ไม่เผ็ดไม่เอาตังค์ด้วยไหม อยู่ตรงหน้าโรงเรียนบึงนะฮะร้านจะเป็นรถเข็นอยู่หน้าโรงเรียนบึงเลยขายมากว่า10 ปี ก็จะมีเนี่ยถ้าใครอยู่แถว บ้านเกาะนะฮะเดี๋ยวดูนี่น้ำยา อันนี้น้ำยาอะไรนะฮะ
ปลากะทิ
ปลากะทิ อันนี้น้ำยา
น้ำยาป่า
ปลา
ซาดิส
ซาดิส มีหม้อใหญ่
น้ำยาไก่
น้ำยาไก่จะหมดหม้อแล้วฮะเนี่ยครับ ตอนนี้บ่าย 2จะหมดหม้อแล้วขายดีมาก
ใส่จานไหม
ใส่จานครับเดี๋ยวชิมตรงนี้เลยนะ นะครับโคตรเยอะครับ <laughs> อร่อยด้วย
30
30อันนี้นะฮะโอเค
ชิม
เนี่ยอันนี้นี่สุดยอด
ชิมดู
ส้มตำดูครับ โอ้โหอันนี้คือ
ปูปลาร้าตำผสม
ไม่เผ็ด เผ็ดไหมเนี่ย
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยนะต้องแบ่งเลเวลความเผ็ดเรากินให้ดู
เป็นไง
อร่อยเผ็ด <laughs> อร่อยอร่อย
เขาก็กินรสเนี่ย
ลองมาดูลองมาดู หน้าโรงเรียนบึงนะฮะเข้าซอย ศูนย์โยเล จะขับตรงเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอนะฮะชุมชนบึงพญาปราบนะฮะ
แต่บ้านเก่าก็ได้
บ้านเก่า
ครับ เจอก็มาทักทายนะครับป้าแต๋วสุดสวยของเรานะ
อาจจะ เสียงดังสักนิดอย่าตกใจ
โวยวายนะฮะ
นะครับโวยวาย
<laughs> แก hardcore
โวยวายไม่ซื้อ
<laughs> โอเค โอเคครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราขอบคุณนะครับป้าแต๋วที่
ค่ะ
ให้เรามารีวิวร้านวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณมากตามธรรมเนียมของเราคือเราจะไม่กลับมือเปล่าเราจะต้องมีของกลับด้วย <laughs> ติดไม้ติดมือนะครับอ๋อป้าแต๋วใจดีสวยแล้วยังใจดีอีกแน่แต่ต้องมีลูกสาวไหมเนี่ย
มีแต่มีผัวแล้ว
มีแต่มีผัวแล้วจะบอกทำไมเนี่ย โอ้ตายแล้วมีผัวแล้ว ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับป้าแต๋วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับตอนหน้าเราจะไปรีวิวที่ไหนนะครับติดตามด้วยครับจอสว่างทีวีครับขอบคุณครับ
เข้าไปดิข้างใน
เกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ขายต้องหาบคอนตั้งแต่บ่ายไปถึงตอนค่ำต้องเดินตากแดดเสียจนผิวดำชีช้ำกะหล่ำปลีเออ ตื่นแต่เช้าไปขาย